พร้อมนะครับ โอเค Facebook Live แล้วครับ
โอเค เดี๋ยว record
Recording in progress.
record เรียบร้อยครับ โอเค ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับอีก5นาทีนะครับจะเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรานะครับ สักครู่นะครับมาเจอจังหวะกราฟกำลังเหวี่ยงด้วยพอดีนะครับ จะขึ้นไลฟ์จังหวะกราฟเหวี่ยงพอดีเลยนะครับ Member นะครับ Member มีอัปเดตนะครับ ห้อง Member ติดตามรับชมด้วยนะครับ <laughs> อัปเดตเข้าไปให้ในห้องกันนะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค stream สักครู่นะครับ ขออนุญาตเช็ค stream สักครู่นะครับวันนี้เราขึ้นไลฟ์ครบกันทุกแพลตฟอร์มนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่ครับ สองทุ่มขออภัยครับ สามทุ่มแปดนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรานะครับอีก4นาทีนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตรอให้แอดมินแชร์กันสักครู่นะครับ โอเคแอดมินเรียบร้อย Facebook คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วยังไงปักหมุดให้ด้วยนะครับ โอเค YouTube เรียบร้อยครับสวัสดีครับเพื่อนๆมา รอกันอยู่แล้วนะครับ อีก3นาทีนะครับเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราครับจังหวะนี้ราคาลงมาทดสอบแนวรับกันด้วยนะครับต้องบอกว่ากระชากลงมานะครับ ถึง1958ใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิด1959นะครับก็ตีสักตัวเลขกลมๆครับ1960 เป็นอีกหนึ่งแนวรับสำคัญบริเวณ D4.2 นะครับที่เราได้พูดคุยกันนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ก็อย่างที่ได้คุยกันเมื่อเช้านะครับว่า อาจจะมีล้นๆบ้าง <laughs> อาจจะมีล้นๆบ้างนะจากบทวิเคราะห์เมื่อเช้าต่อเนื่องกันมาครับแต่ต้องบอกว่ายังลุ้นครับยังลุ้นให้ราคาดึงกลับอยู่นะครับต้องบอกว่ายังไม่ได้ปิดตัวออกมาล้นเทรนด์เสียทีเดียวนะครับก็ต้องรอดูครับว่าจะกลับขึ้นมาปิดยืนเหนือเทรนด์4ชั่วโมงนะครับหรือเทรนด์1ชั่วโมงที่เราได้คุยกันเมื่อเช้าได้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งจังหวะสำคัญครับจังหวะวัดใจอีกแล้วนะครับ อีก2นาทีนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรานะครับ สงกรานต์หนีเที่ยวกลับบ้านกันหรือเปล่าครับไปเที่ยวไหนกันบ้าง ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับ โควิด ยังอยู่กับเราแล้วก็คิดว่าจะอยู่ตลอดไป ก็วันหนึ่งก็คงชินนะครับใช่ไหมก็คงเหมือนไข้หวัดใหญ่สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีภูมิต้านทานกับมันมากขึ้นแหละนะแล้วก็ เป็นเรื่องปกติไปในชีวิตประจำวันของเราครับ New normal นะครับไวรัสก็ new normal กับเราเหมือนกันนะครับ วันนี้ใครได้ตามดูคุณโทนี่มั้งหัวร้อนนะหัวร้อนจัดเลยครับ นะวันนี้นะครับนะ ได้ไปแอบส่องๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ โดยจังหวะที่ต้องบอกว่าเป็นจังหวะค่อนข้างไซด์เวย์นะครับราคาแกว่งไปแกว่งมาเรื่องปกตินะครับ จริงๆด้วยสถานการณ์แบบนี้จังหวะที่ไซด์เวย์คนมองในกรอบนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะสำหรับการที่สำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับก็ ด้วยมือใหม่นะครับถ้า ด้วยจังหวะที่ sideway เนี่ยต้องเข้าใจพฤติกรรมของมันนะครับมันก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เพราะนั้น ถ้าไปอ่านแต่ตัวราคาตัวแท่งเทียนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะ มีความผิดพลาดค่อนข้างสูงเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงที่เป็น sideway เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมก็จะละทิ้งละไปเลยในส่วนของการวิเคราะห์แท่งเทียนนะครับ ก็จะมาดูเรื่องของกรอบราคาซะเป็นหลัก นะเพราะนั้น เช่นเดียวกันคนที่เล่นสั้นๆนะครับถ้าไปเจอในสภาวะที่เป็น sideway เนี่ยก็แนะนำว่าไปมองในกรอบดีกว่านะครับมองกรอบราคาจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็เล่นในกรอบนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาการที่ ราคาหลอกไปหลอกมานะครับแต่ในส่วนของเทรนด์ส่วนของแนวโน้มเนี่ยมันก็ยังมีการเติบโตวิ่งกันไปเป็นตามแนวโน้ม อะไรประมาณนั้นแล้วกันครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรานะครับ วันนี้ขึ้นช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยพอดีว่า จังหวะราคามาเหวี่ยงมาวิ่งกันตอนที่เรากำลังจะขึ้นไลฟ์กันพอดีเลยใช่ไหม จะต้องมาปรับกลยุทธ์มองแผนมองกรอบราคากันใหม่ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ ครับมาได้เวลาสมควรของเราครับก็ ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างเป็นทางการนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ 14 เมษายนครับ 2565 เรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีกันเข้ามาได้เลยนะครับก็รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอนี้แล้วนะครับหรือสามารถกดลิงก์คอมเมนต์นะครับที่แอดมินปักหมุดไว้ให้นะครับก็ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเรากันได้นะครับ มาที่บทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับก่อนอื่นสิ่งที่ยังทิ้งไม่ได้แท่งเทียน เดือนมีนาครับ ยังทิ้งไม่ได้ต้องบอกว่ายังเป็นตัวที่กดดันในส่วนของเดือนเมษาอยู่นะครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเตือนกันไว้อยู่เสมอนะครับคือ การที่เดือนเมษาอาจจะถูกทุบทิ้งกลับลงมาได้อันนี้คือข้อควรระวังที่เราจะต้องเตือนตัวเองไว้เสมอนะครับและคำนึงอยู่เสมอในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับแผนปรับกลยุทธ์ถ้าเกิดว่าราคาตัดแนวโน้มที่พาขึ้นมาในตอนนี้นะครับก็คือแนวโน้มในส่วนของ4ชั่วโมงและก็ในส่วนของ1ชั่วโมงนะครับที่เราตามเก็บกันมานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้ามีการหลุดการตัดให้พึงระวังการทุบขายการเทขายออกมาครับก็อย่างที่บอกว่าเดือนนี้จริงๆในภาพของทั้งเดือนเนี่ยเราให้ภาพการไซด์เวย์นะครับหรือภาพของโดจิ นะครับก็คือการที่ราคาเปิดราคาปิดเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอาจจะมีความผันผวนในช่วงเดือนนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เรามองกันเอาไว้นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ยังอยู่กับเรานะครับตลอดอีกทั้งเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังทิ้งไม่ได้นะครับมาที่ภาพของสัปดาห์ครับภาพสัปดาห์อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคายังไม่สามารถปิดสัปดาห์ยืนเหนือได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งการจะยืนเหนือได้หรือยืนไม่ได้ก็คือเทรนที่พาขึ้นมาในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ด้วยแหละนะครับถ้าราคาไม่สามารถตัดกลับลงมา ก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสถูกซื้อกลับขึ้นไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดราคาตัดกลับลงมาครับก็อย่างที่เราคาดกันไว้ว่า ในภาพใหญ่เนี่ยจะเป็น sideway นะเพราะนั้นก็จะต้อง มองแผนมองภาพของการเป็น sideway กันต่อนะครับก็ต้องถอยคันเร่งในส่วนของการ follow buy ในระยะสั้นขึ้นมากันด้วยนะครับเพราะนั้นภาพนี้สิ่งนี้เรายังติด อยู่ยังทิ้งไม่ได้ครับเพราะยังไม่จบนะอันนี้เป็นภาพของสัปดาห์และก็ภาพเดือนนะครับภาพรวมที่เราติดตามกันอยู่นะ มาที่ภาพของ day ครับภาพ day ต้องบอกว่าราคาเมื่อวานเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าขึ้นมายืนเหนือบริเวณ D4.1 นะครับก็สามารถขออภัยครับ D4.2 กันได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราตามกันอยู่เมื่อเช้าคือการที่ราคาจะต้องไม่ลงมาต่ำกว่านะครับ D4.1 นะครับนี่คือต้องบอกว่าเป็นภาพสุดท้ายหรือเป็นเทรนด์สุดท้ายที่ไม่ควรหลุดถ้าจะยังเป็นการขึ้นอยู่ นะเพราะนั้น เมื่อเช้าเราก็คุยกันอยู่ครับว่าให้ระวังนะครับอาจจะมีการทุบลงมาเล่นได้นะครับในกรอบของแนวโน้มของเทรนด์4ชั่วโมงเดี๋ยวพาไปดูนะครับเทรนด์4ชั่วโมง นะครับแล้วก็เทรนด์1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพราะนั้นถ้ายังไม่หลุดต้องบอกว่ายังมีโอกาสซื้อและไปเอาเป้า 2,000 กันได้อยู่นะครับตอนนี้เป็นการ ทุบจากพี่ใหญ่นะครับเป็นการทุบจากพี่ใหญ่แต่แน่นอนครับเดี๋ยวต้องดูแรงช้อนแรงซื้อด้วยเพราะว่ามันมีการปิดขึ้นมายืนของภาพ day อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพสัปดาห์เนี่ยก็ยังไม่ได้จบก็ยังกังวลอยู่ทั้งสัปดาห์และเดือนนะครับยังไม่ confirm การยืนแบบ 100% เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันเกิดสัญญาณเล็กๆนะครับตั้งแต่1ชั่วโมงถึง day ที่เป็นสัญญาณว่าจะเบรกแต่ยังไม่รู้จะเบรก 100% หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้ต้องบอกว่ายังเป็นแนวรับสำคัญนะครับของภาพการขึ้นชุดนี้ได้อยู่นะครับถ้ายังไม่หลุดยังให้ภาพว่ามีโอกาสถูกซื้อกลับอันนี้ต้องระวังกันด้วยสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แบ่งเป็น2ระยะละกันภาพของภาพใหญ่แล้วก็เป็นภาพของคนเล่นสั้นนะครับนะก็ใน2มุมครับยังมีทั้ง2มุมอยู่นะซึ่งถ้าเกิดไม่สามารถผ่านได้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกแหละ การ sideway ชุดนี้ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับการ sideway ชุด เกิดขึ้นก็ได้นะเพราะนั้นการยืนตรงนี้ไม่ควรกลับเข้ามาแล้วนะครับการยืนตรงนี้ไม่ควรกลับเข้ามาแล้วถ้ากลับเข้ามาราคาจะกลายเป็น sideway up โดยทันทีนะครับก็จะให้ยังให้ภาพของการเป็น sideway up นะยังไม่ถึงกับแบบ เป็น sideway down หรือพับฐานภาพใหญ่นะครับยังมองเป็นตรงนี้อยู่นะซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเทรนด์การเป็น sideway up ระดับ day นะครับก็คือ D2 นะยังให้ภาพนี้อยู่เดี๋ยวยังไง detail เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรายังตามภาพนะครับสำหรับชุดนี้กันอยู่ นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาลงในส่วนของภาพ day ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับว่าจบมาแบบนี้เนี่ยถ้าจบแบบนี้นะต้องบอกว่าถ้าจบแบบนี้พรุ่งนี้จะมาภาพไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในรอบเช้าหลังจากปิดแท่งเทียนด้วยแล้วกันนะครับ มาที่ภาพเทรนด์ครับสำหรับคนเล่นสั้นทั้งหลายนะที่เราติดตามกันอยู่นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อเช้าละกันนะครับต่อเนื่องจากเมื่อเช้าละกันเมื่อเช้าเราคุยกันตอนที่ราคาอยู่กันบริเวณนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าโซนที่จะเก็บของได้คือโซนนี้นะครับทั้งหมดนะครับการลงมาผมให้ภาพการ fall เอาไว้นะครับก็คือไม่ควรหลุดในส่วนของ D 4.2 นะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะทับซ้อนกับ MN3 และ W3 ด้วยนะครับต้องบอกว่าชุดนี้มันทับซ้อนกันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นผมถึงมองภาพเอาไว้ว่ามีโอกาส ลงแล้วลงมาทดสอบถึง D4.2 ได้นะครับจังหวะถ้ายังไม่ได้ลงมาปิดตัวนะครับต่ำกว่าเส้น ต้องบอกว่ายังมีโอกาสถูกซื้อกลับได้ ต้องบอกว่ายังมีโอกาสถูกซื้อกลับได้อันนี้เล่นในภาพของเทรนด์เล่นในภาพของ pattern นะครับก็คือเล่นด้วยกรอบแนวรับต่างๆนะครับไม่ได้ด้วยสัญญาณของแท่งเทียนนะสัญญาณแท่งเทียนเดี๋ยวอาจจะต้องรอจบครับในส่วนเวลา 23.00 นะครับที่แท่ง4ชั่วโมงแท่งนี้จะจบนะเดี๋ยวปัจจัยนัยยะสำคัญเนี่ยเราอาจจะได้เห็นภาพของชั่วโมงประกอบด้วยก็คือแท่งของชั่วโมงประกอบนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้โซนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ถึงกับหลุดเทรนด์ที่จะกลับมาเป็นลงนะครับ แต่แน่นอนมันลงมาทดสอบอย่างที่เราได้พูดคุยกันเมื่อเช้านะเพราะฉะนั้นถ้า body 5ทุ่มนะครับ body ยังยืนเหนือเส้นเทรนด์นี้ได้ยังให้ภาพว่ามีโอกาสแรงซื้อกลับมานะครับยังให้กรอบนี้อยู่นะ ยังให้ภาพการเล่นในกรอบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดว่าสัญญาณแท่งเทียนเข้าก็ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะ confirm มากขึ้นว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานั่นแหละนะครับแต่ยังไงก็ยังไม่จบเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดหลุดลงมาต่ำกว่าตรงนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันนู่นเลยครับ D3 และเผลอๆอาจล้นถึง D2 ได้นะครับ แต่ทีนี้การมา D2 ผมไม่ได้มองในภาพว่าจะเทลงมาเลยเสียทีเดียวนะครับผมยังมองภาพว่า อาจจะมีการลงมาเล่น D3 ก่อนแล้วก็ยกนะครับแล้วก็อาจจะมานู่นแหละครับตกกันมีการยกโลบ้างเล็กน้อยนะครับอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าถ้าในกรณีของภาพการลงนะเอาไว้เบรกก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาดูที่ภาพของชั่วโมงครับผลเล่นสั้นจังหวะเล่นสั้นต่างๆนะครับต้องบอกว่า ยังเป็นส่วนประกอบของ4ชั่วโมงที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าแท่งเทียน 23.00 นะครับจะจบ4ชั่วโมงเนี่ย มันยังเหลือแท่งชั่วโมงอีก2แท่งนะครับแท่งหนึ่งก็คือตอน 21.00 นะครับถึง 22.00 นะครับแล้วก็อีกแท่งหนึ่งคือ 22.00 ถึง 23.00 นะครับในส่วนของ2แท่งนี้นะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของ 21 ถึง 22 ก็คือแท่งนี้แท่งปัจจุบัน ถ้าแท่งนี้ถูกซื้อกลับเข้ามาได้นะครับถ้าแท่งนี้ถูกซื้อกลับเข้ามาได้หรือปิดบวกได้นะครับในลักษณะขอเอาประมาณนี้แล้วกันเอาประมาณนี้ก็ได้หรือสูงกว่านี้ได้ก็ดีนะครับก็ยังเหลือเวลากันอีกประมาณสัก40นาทีนะครับจากตรงนี้นะครับตอนนี้ 22.19 นะก็อีกประมาณ40นาทีเนี่ยถ้าถูกซื้อกลับมาได้ผมให้น้ำหนักว่าแท่งในช่วง 22 หรือ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยมีโอกาสถูกซื้อกลับมาได้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดผมวาดนะครับอาจจะเข้ามาประมาณนี้ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิด 23.00 ยกขึ้นมาจบแบบนี้จะกลายเป็นว่าแท่ง 4 ชั่วโมงที่เทตอนนี้มันก็จะลากหางยาวขึ้นมาครับ และนี่คืออีกหนึ่งสัญญาณกลับตัว ถ้าเกิดขึ้นใน 4 ชั่วโมงนะครับและราคาเกิดขึ้นที่ไหนครับบริเวณแนวรับสำคัญที่เราพูดคุยกันเอาไว้ก็คือ D4.2 W3 และ MN3 ตรงนี้คือรับสำคัญ นะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่า W3 เนี่ยราคาขึ้นมายืนนะครับในภาพของวัน MN3 ราคาขึ้นมายืนในภาพของวันและ 4 ชั่วโมงนะครับตอนนี้มันเป็นการที่ยืนและกลับลงมา retest นะครับเป็นการยืนนะครับชุดฝั่งนี้คือการกลับขึ้นมายืน ยืนแล้วกลับมา retest ถ้า retest แล้วเอาอยู่และเจอสัญญาณกลับตัว มีโอกาสสูงครับ ที่จะซื้อกลับเข้ามาถึง 2,000 นะครับและถ้ามันเป็นแบบนี้จริง ผมมองว่าเวฟนี้จะเป็นชุดที่พาขึ้นไปถึง 2,200 เลย นะครับ การไป 2,200 อย่างที่เราได้คุยกันเมื่อวานนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เราคุยกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับการคาดที่จะไป 2,200 นะเพราะฉะนั้น4ชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็อีกชั่วโมงถัดไป เป็นนัยยะสำคัญนะครับถ้ากลับตัวขึ้นมาได้มีโอกาสขึ้นยาวกันได้นะครับแล้วก็คิดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ก็จะไปจบบน MN3 ก็คือหรือการปิดยืนเหนือ MN3 กันได้นะครับเพราะนั้นจังหวะนี้น่าติดตามน่าสนใจครับแต่ถ้าเกิดหลุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตภาพของการพักฐานหรือการปรับตัวลงของพรุ่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณวีโวด้วยนะครับไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมนะครับมารับชมกันอยู่ใช่ไหมครับนะอ่ะโอเคก็นี่จะเป็นมุมมองนะครับอัปเดตสำหรับราคาทองคำของเราในค่ำคืนนี้นะครับเพราะนั้นยังให้ภาพที่ต้องบอกว่าลงลึกจริงครับแต่ยังไม่ได้ถึงกับหลุดแนวโน้มนะเพราะนั้นแนวโน้มที่ผมพูดถึงคือ4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงนะครับจังหวะของคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้านะครับแนวโน้มนี้ยังติดตามกันอยู่ครับถ้ารับอยู่ ก็มีโอกาสอย่างที่บอกกลับตัวขึ้นถ้ารับไม่อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเรามาอัปเดตในภาพของการลงกันครับว่าจะลงมาถึงไหนนะครับนะนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำครับของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับ หากชอบบทวิเคราะห์ของเรายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด Line แอด ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้เลยหรือกดลิงก์นะครับหรือกดลิงก์ จากรายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วกันครับให้กับทีมงานของเราครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับก็หวังว่าจะกำไรกันได้ทุกท่านนะครับ นะครับนะเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันอีกครั้งละกันตอนนี้ราคายังไม่ถึงกับหลุดนะอันนี้ฝากเอาไว้ละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตกันรอบเช้านะครับใครที่สนใจเขาจะมาร่วมอัปเดตในรอบเช้านะครับก็สามารถกดลิงก์ Line แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดลิงก์ที่แอดมินปักหมุดเอาไว้ให้นะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับก็รอบเช้าอยู่สักประมาณช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาฟังเมื่อกี้เห็นหลุด1965ใจหายเลยค่ะอ๋อเพิ่งเข้ามาฟังใช่ไหมครับก็ รับนี้เราได้คุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าอาจจะมีล้นได้นะครับแต่ว่ายังให้เทรนด์นี้อยู่นะครับสำหรับคุณ ยานิสนินนะครับก็ยังให้รับนี้อยู่นะครับยัง คือ4ชั่วโมงมันเหมือน body หลุดนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะคาบเกี่ยวกับ4ชั่วโมงด้วยเพราะนั้น ถ้าวิเคราะห์ตามวิเคราะห์เมื่อเช้านะครับคุณยานิสนินก็คือ ผมให้ถึงเส้นนี้ว่ามีโอกาส fall ลงมาถึงตรงนี้ได้ อันนี้เมื่อเช้านะครับที่คุยกันนะครับเพราะนั้นมาอัปเดตต่อจากเมื่อเช้าแล้วก็ก่อนที่ผมขึ้นเนี่ยจริงๆมันลงมาทดสอบพอดี นะครับแล้วผมก็มาสายด้วยมาคือจริงๆมาเตรียมรอแล้วแหละแต่เห็นราคาสะบัดครับก็เลยรอดูจังหวะก่อนด้วยนะครับแล้วก็เลยขึ้นมาช้าสัก10นาทีนะมาตรงเวลาพอดีจังหวะกำลังวิ่งนะครับเพราะนั้น ยังไม่ในส่วนตัวนะครับในมุมมองของผมยังคิดว่ายังไม่ได้เป็นการหลุดนะครับการหลุดอาจจะต้องรอให้ตัวแท่งของ4ชั่วโมงลงมาปิดต่ำกว่าบริเวณแนวรับที่เป็น D2 กันเลยนะครับ D4.2 นะครับขออภัยนะราคาก็โลของแท่ง4ชั่วโมงนั่นแหละครับที่ลงมานะครับ บริเวณ1959แล้วกันเอาตัวเลขของผมนะครับนะโอเคก็คิดว่าครบถ้วนครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบเช้าเจอกันในซูมในห้องเทรดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบเช้าแล้วก็เดี๋ยวรอบค่ำพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมมาเจอกันบนไลฟ์นะ